แล้วมันนั่งริมๆเดี๋ยวสิไงหลังลงนี่
โอ้นาย นั่งอยู่เทิงเหรอ
กล่องหื่นนะ
ช้อนหนูแค่ทุกคน
ไหนล่ะแก้วทิศ
ห่วยห่วยเห็นเราแล้วโอ้ ไปซื้อมาป่ะ
ตั้งแต่มีกะปีได้แล้วมันบ่เห็น
บ่เห็นดีๆแล้วว่าแต่ข่อยสินั่งตากแดดอยู่บ่
เอา แก้วมา
อุ้ยแต่ว่าได้บ่มีแก้วว่ะดิ
แก้วก็ยังกินปะเอาไว้นี่กูกินผู้เดียว
ดำเลยนะเนาะดำเลย
นี่ก็ขี้ฝุ่นแท้
โอ้ยบ่มีแก้วใหญ่อีหลีมีแต่แก้วน้อย
ตีนไก่ครับ
มาเยอะนะให้ศักดิ์สิทธิ์เข้า
ยิงน้ำมาให้นางน้ำ
ไปนั่งนี่เหรอไป
นายก็เยอะให้น้องเขาแน่นอน
บ่เก็บเอาหมวกกันนะบ่เก็บเอาหมวกเอาอย่างออกอย่าขึ้นข้างไม่ถึงพุ่น
ทำไมทำไม
พอละ
จกเข้าให้ปลาไปทางอ้าย
ไอ้เป่าไปเพื่อที่ได้100คือ200ใบเป่าไปสำเร็จละ
อาจารย์
แดกเบียร์อีกแล้วว่าได้ไปน้ำเพิ่นเนี่ย ไปนี่ได้แดกเบียร์อีกแล้ว ขวดหนึ่งสองขวด จักยังคือจะห้องแห้งนั่นนี่ก็ได้
โอ้
ไอ้ผมจักอยู่ว่าไอ้ซ่ามัน
จากน้ำใส่จานให้
อันนี้
ครับ
แต่เรามากินเนี่ย
ต่อไป
พอแล้ว
นี่เนาะ
บัดที่หาแห้งใช่เหรอ
ก็บอกถ้วยเอา ฮะ
พี่บ่อ้วนบ่ท้อง
ฝุ่น
นี่ก็เป็นคือหนังท้องปลา
มันต้องมันยังมันหน่อยหน่อย
อยู่เลย
เอาหนังท้องไปเอานี่ให้หนูกินวะ หนูเกรงใจอ่ะหนูรักพี่
เขาก็แข็งไว้เหรอ
ไอ้หมูเราเอาไปสั่ง อย่างก็อย่างไอ้หมู
เอาไปทางพุ่นตั้งไว้ทางพุ่น
ไอ้หมูเอาคือช่างวะ อย่าง
ยังคือว่าสิบ่กินข้าวนำซั่นน่ะ
แต่ยังมาให้เงินอยู่นะ
ทวงคืนหนึ่ง
เวลาคนกินข้าวก็ไปเอาน้องซั่นตั่ว จั่งสิได้เงิน
ซื้อมาจากตลาดข้าวม่วงนี่ อ้าวเป็นยังห่อนๆ
แม่น้ำมันแสบไหม
หืม
น้ำมันบ่แสบ
เป็นยังไงเขานั่งบ่แซ่บ
นี่บ่ปิ้งไก่ตลาด
อีหลี
มันเผ็ดอืม
ข้าวม่วง ไม่ว่าโทรไป
ได้บ่ฟิตเนี่ยปิ้ง แต่กันไก่แต่ซื้อขมัว
เออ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 เดี๋ยวมากินน้ำกัน
เห็นตักต้นป่าให้ มันก้างไงเด้อมันบ่
อ้าวมันแข็งวะ
มันก้างขาคอนะ มันจะแนวห่อนๆเฉย กินเหล้าก็ยังห่อน ยังสุดแนวน้ำต้มห่อนอีก
ทำเพื่ออะไรครับ
เนี่ยเส้นตำหุ่งครับ
แกล้งทำหล่นในจานเนี่ยทำเพื่ออะไรครับ
<coughs>
อยากกินด้วย
อืม
แกล้งจะหยิบ เนี่ย <laughs> หนูจะมาใส่ในจานแม่ให้นาง
อืมครับ ขาแว่นครับ
เห็นแต่ปากไม่เห็นคนซ้ำ
น้ำพริกไส้ปลานิล
อืม
อืม
ครับครับ
อืม หมูกินมันจะแซ่บนี่
บ่แสบดอก
ฮะของแผ่นแล้ว
แซ่บตัวค่อย
คนขวางครับคนขวาง
<laughs>
บ่แซ่บ
แซ่บ
คนห่วงขวาง
ไม่ต้องกิน
แซ่บข้าวเหรอจ้ะ
บ่แซ่บไม่ต้องกินเลย
แซ่บข้าวเหรอจ้ะ
อากาศทุ่งนาครับ
ผู้ใดสิพาไปคำม่วง ถามนะ ไอ้ศักดิ์สิทธิ์ เอ้าไอ้ศักดิ์สิทธิ์ก็สิเฮ็ดเวียกเนาะ
ข้าวหมูให้ไอ้สิเฮ็ดเวียกคือกันไอ้สิบ่เฮ็ดก็บ่ให้เงินให้กัน
พอไม่คิดมาครับ
ไอ้หมูบ่ให้จักบาทเลย20 บาทไอ้หมูก็บ่ให้จ้อย